Happy.
มานานแล้ว
<laughs> No happy ไปกับบ้าน
เอาคลิปที่3พร้อม
สวัสดีครับ <laughs> โอเค
ว่าเล็กเล็กว่าหน้าบ้านเลย
เล็กบอก
หน้าบ้านเลย
นอนอยู่
ลาไว้เลย
อยู่เราไว้แวะมาอดเลย
<laughs> Going
Go today, maybe Banana Beach.
ไปตรงไหนแล้วพี่
No?
นะ
ไปตรงไหนแล้ว
Banana Beach.
ตรงไหนบ้านนะบิด
Today, maybe 4 o'clock, water go, water now up.
เย็น
4 o'clock, water down. Go, water.
เท่าไหร่นะ
น้ำมันลงไง
น้ำลงเตียไหนนะ
โอ้
ตีอกอ๋อ 6 o'clock
4 o'clock.
4
4.
ตี 4
Yes.
ตรงไหนอยู่บานาน่าบิดก็
ไม่รู้
บานาน่าบิดไอ
บานาน่าบีช
Banana Beach
where
ก็ไอ้ตรงนู้นไง
near Kamala.
ฮะกำมะลาเหรอ
Yeah.
ไม่ใช่โกเฮเหรอ
Kalim Beach,
เออ
อ่าฮะ
Kamala Beach, Banana Beach.
อ๋อ นิดหน่อย
Small beach, huh?
small bit yeah
Maybe check.
I know แต่ว่า I ไม่เคยไป
ที่ได้ลาปีบ้านละ
no no go
โอ้ ชัดเจนก้อง
No good.
no go ไม่ no good
No go.
ชัดเจนจริงบัง
ได้ยัง
Why?
มัน
ผมได้เหรียญ5
small big
Small beach.
for ฝรั่งเยอะ for ฝรั่ง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย เนาะ
Good.
<laughs> you
Farang lose
for you <laughs>
money, lose money, lose money and ring.
yeah
ไม่พลาด
Good.
วันพรุ่งนี้เหรอ tomorrow
Tomorrow.
โอ้ย no I
Go here. After tomorrow, go here. Island.
<laughs> เกาะเฮ
Big, big company, yeah.
ที่ไหนนะบางว่าเกาะอะไรนะดังเกาะเฮเหรอ
โกเฮแต่ว่าเอากล้วย
Overnight, overnight,
โอเค
overnight, because go here to beach.
สองคือ
Be
เกาะอะไรนะ ฝั่งวังทุเรือมั้ง
โกลอนไอแลนด์
โครอนเหรอ
แต่ว่า
Not Coron,
ที่ว่าซ่องหาดนั้น
Coral, Coral.
ส่งหาด
ไม้ต้นกอดอกไม้
ไม่มีแต่พีพีอย่างเดียว พีพีอะไรเหรอ
เกาะเคยไหม
ไม่ใช่พีพี
Okay, but PP very far.
โอ้ very far again
ไก่
Coral Island not far. 10 minute
Coral Island
โกลอนไอแลนด์หลาตรงนี้
speedboat.
เกาะพร้าวเหรอ
หลาว
Coral ไหม
หรือว่าไอ้ช่วย เกาะบอลไหมเกาะบอล
I show you.
Coral
เกาะบอลไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่คนนั้นก็อยาก Coral
วะ
Coral Island
ไม่รู้ไม่ว่าได้ยินได้เว้ยผมอยู่ภูเก็ต <laughs>
เป็น เป็นไอ้นี
<laughs> มีผม
่
Blue,
ทำไฟเยอะ
มี
Coral Island
blue.
มันเป็นชื่อรีสอร์ทแล้วไม่รู้เขาเรียกไอแลนด์เนี่ย
Go here.
โอ้
อ๋อราชา
โอ้ตะโกราชา
Not Racha.
ฮะ
No Racha.
ไม่ใช่
ไม้ท่อน ไม้ท่อน
Go here.
บังมาเลยที่แหลมเอ็นตัวเล็กเอง
หรือว่าเทนู
โกเฮ
โกเฮและเบอร์โกเฮโกลอนไอแลนด์
มีกี่ฮัดอ่ะ กี่ฮัดอ่ะช่องฮัดเด้อ
เรียกไม่เหมือนกัน
บังมีฮัดช่องฮัดเนอะ
Yes เอาไงเอาเหล็ก
อ๋อไม่ทูบิดเย่
KB
Yeah, two beach, two beach.
โกเฮ โอเค บังห้าเรือซะ
Here beach and here.
<laughs> วันไหนไปอ่ะ
ห้าเรือไปเมา
วันไหนไปอ่ะ
เนี่ยวันไหนเดียว
เอาไปเดือห้างนี่ไปเดือห้าง
วันไหน
ไปเดือห้างไป
ทำดีที่วันไหน
Overnight, yeah,
อยู่วันไหนอะ
overnight.
วันไหน
เว้น When you go?
วันไหนบางไปก่อเฮบ้างอะ
No,
ผมมันช่วงนี้ ทำงานไม่ค่อยได้ไปแต่
I say go to big company
ว่าวันไหนแต่ก็ไป นั่นแหละบอกก่อนนู้น
อ๋อ
Koh
เอาเรือตรงนั้นแต่เราไว้อย่างนั้นนะพี่
here,
ครับ
overnight,
บอกกันเองนั่นแหละ
overnight.
มองเรือหางไป
I mean because
ต้อง เอาเรือหางยาวไปกันเนอะ
this island have
ใช่
two beach,
Yes.
ยังนัดวันไม่ได้อะ
one beach and one more beach.
แต่ว่าไปก่อเฮนะ
It's very big and
เอองานวันไม่ได้ก่อน
ต้องหาพรรคพวกหลายๆคนก่อน
big
ว่าใครออกรอบบ้าง
beach. And
เดี๋ยวไอ้โม่ใน กลุ่มอะเยอะแล้วบังคับไปเลยในกลุ่มนะ
one day, people come morning and
ครับครับ
Facebook อะ
go come back evening.
ได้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 
No have time looking to beach.
โย แชร์ Facebook ให้บังด้วยนะ
นี่บ้านหลัง
โอเค
We go to overnight.
อ่า
เป๊ะเป๊ะตรงนี้
ของบางเก็บได้เรื่อยแต่
โอ้ยเครื่องนี้มัน แม่น
One night
ตัวนี้ไม่ค่อยได้
เป๊ะ
go
เรื่องเลย
นี่แต่ว่าไม่ได้โทษที่ดิ
เครื่องนี้หมดสิทธิ์ครับอยู่ได้กับเครื่องนี้เยอะเลย
เออ
เขาจะไปนอนหนึ่ง
อ่า
ไม่ได้โทษที่ดิแต่ว่า
คืน
อ๋อไม่ต้องเคป
ผมก็ไม่ตัวนั้นน่ะ
ไม่ได้ที่ดิ
ไม่ต้องเคป
ฮะ เขาจะ
<laughs> ก็ผมกับเพิ่งได้
เอาเงินไปก่อน
เขาจะไปนอนหนึ่งคืนน่ะ
เอาเงินไปก่อนตัวนี้ข้าวก็ปีข้าว
อ๋อไปนอนหนึ่งคืนนะ
เขาจะไปนอนหนึ่งเหมือนว่าวันนี้หาหาดนี้ใช่ไหมนอนหนึ่งคืนแล้วไปหาอีกหาดหนึ่งแล้วก็กลับ
โอเค ลองดูว่าว่างกันวันไหน
อืม
อยู่ต้องว่างพร้อมกับเรานะ
ใช่
แล้วไม่ว่างยังไงทำอยู่ด้วยกัน
ต้องดูเรือหางยาวของไอ้พวกนี้ต้องไปจีบพวกมันก่อน
เรือหางยาว
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
อ่า
อะไรเขาเรียกอะไรบดนะเรือหางยาวก็เรียกอะไรบดนะ
โบ๊ท
ลงเที่ยว
ลองเท
long tail
Long tail, yeah,
long tail โอเค
อ่า
okay. Big company, no, no, no,
แบบ งงงงงงง
บิ๊กกุ๊ก
easy.
เอือกเอือกเอือก
บิ๊กกุ๊ก
Big company.
<laughs> เมาเรือ
<laughs> Long tail, okay.
โอเค long tail two
วารังอันนั้นเจียบรู้แกน่าจะรู้
อ่ารู้
แต่ว่าไม่รู้ไอ้เบ้าเนี้ย
<laughs> รู้ใช่ไหม
วารังเชื่อก็วารังเนี้ย
เออ
บ้านเรา
I think good. Now no have people. Go here, no people now. Very good.
ไปหลายๆคนสนุกใช่
Sabai, sabai. But coral, if
ว่าไม่มีใคร ว่าไปหาสบายสบาย
water down,
มีแต่กลุ่มพวกเราเนี่ย
not fun.
3-4 คนเนี่ยลุยหาด้วยกัน
เออนี่ไม่ต้องไปไหน
อยู่เอาเหรียญ10ให้หน่อยเหรียญ2 บาท
คุณจะไปรับไหมเมื่อกี้เขียว
รู้ไหมได้ไปเรียน2 วัน
เหยียบไว้แล้วเหยียบไว้
เดี๋ยวนี้เขาโปรขึ้นเยอะเออ
น่า เดี๋ยวดูสิ
ไม่บางทีไปเจอเหล็กไหล
นี่แพ้พิซซ่าแพ้พิซซ่าแล้ว
หาไม่เจอ
บ่อย
ใช่ไหม
เหล็กไหลเนี่ยบ่อย
นี่ติดพิซซ่าอยู่ใช่ไหม
อาจารย์วันชัยเนี่ยเหล็กไหลบ่อย
ไหลไปศูนย์เลย
นี่โปรนำชัยบอกเหรียญ2บาทมาดูสิ
ขึ้นไปแล้วมั้ย
2 บาท2 บาท
แต่เดี๋ยวตะไคร่เขียวขึ้นได้แล้ว 2 บาทใช่ไหม
นี่แหละค่าเดียวกัน
ไหนอะ
อาจารย์วันชัย
<laughs> ค่าเดียวกับ2 บาทเลยนั่นแหละ
สองรูใช่ไหม
2 รูมันเป็นค่าเดียวกัน
อย่าบอกว่าพี่โกมาช้านี่เมื่อกี้ไปหน้าหัดเราไว้อยู่นะ
ของพี่โขดังเหมือนไก่เลย ทำไมมันดังเหมือนไก่อะ
มันขันแล้วมันทำงาน
ทำงานแล้ว
ช้าแล้วได้เวลาทำงานแล้ว
เอาไปออกโซนนู้นนะ ออกกันยังโซนหน้านู้น
ไปจะแยกย้ายกันไป
เขาจะเดินไปเรียน
แล้วใครจะเก็บของล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเก็บเดี๋ยว
ตอนเย็นให้มันจบกับ
หนิงอยู่หนิงอยู่หนิงไม่ได้ไป
โอ้แล้วมันไม่หายเหรอ
หนิงเฝ้าศาล
อ๋อเป็นอย่างอยู่
โดเจอง่ายๆเลยกันนะเป็นส่วนมาก
แล้ว
เอาไป
ไปไหน
ถ้าเขาได้ด่าเขาได้ด่าฟ้องมัน
ไปไหน
On the beach. Yes.
You go fish.
Yeah. Do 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 do. It's my way.
Yeah,
Why
<laughs> yeah.
<laughs> you back? <laughs> เกว่าใบซี่ว่าลงงานเราลงก่อนแล้ว เราไปก่อนเราก็ได้ก่อนเลยครับ
ให้เราไปก่อนเราได้ก่อน
แกอยู่หน้าหาดแกยังไม่ได้เลยหน้าบ้านแก
ถึงกอราชารู้ไม่เคยไปผมบอกให้เรา
เออราชา
กอราชาขนาดผมบุกคนได้ปล่อยบ่อยแล้วผมดำน้ำไปที่นั่นนะผมขับเรือดำน้ำไปที่นั่น ที่โรงแรม กอราชาได้ถึงได้เรื่องเนี่ยบูตามเลยบูแต่ว่า บูเด็กเรือเป็นกัปตันเป็นนึง เรือเด็กไม่ใช่ว่าดังเอา
สงสัยต้องไปจีบอิชาสิอ๋ออิชามันขับเรือใหญ่
อ๋อลืมเป เดี๋ยวลืมเป้สะพาย
แกหา10 นาทีเดี๋ยวแกกลับไปห้องก่อนว่า ลืม headphone
อ๋อลืมหูฟัง
ลืมมาฟังเย้
ขอเป้สะพายหน่อยครับ ขอเป้สะพายหน่อย
นี่เหรียญน้องวันก่อนนู้นยังไม่ได้เก็บไว้เตี้ย
ฮะ เออเอาเดี๋ยวเป้สะพายหน่อย
เอาไว้ไหนอ่ะนี่เหรียญน้องแต่ชาติที่แล้วนู้น
ตั้งไว้ตรงกลางเลยนะข้างคอนโซลนะ
ลืมแล้วยังอยู่ในกระเป๋านี้อยู่เลย พ่อหมวกอีกใบอยู่ในลังใช่ไหม ที่พ่อเอาลังลงไหม
นี่ไม่รู้อยู่ตรงนั้นเลยไม่ได้ลงเอาอยู่เอาลงเอาลงเอาตัวนั้นไปแล้วกัน
แต่ว่าพ่อเห็นว่ามันมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ ขวดเล็กมีไหมน้ำ
ไม่มี ให้มากินนะตุกไปนั้นขวดใหญ่ตุกกัน
จะลง เอออึกไปก่อน จะลงหน้าหา
ไปด้วยแต่ไม่จะล็อกประตูแล้ว
หน้าตรงนี้ <laughs> เย็นหมดแล้ว
หัวโน้ตอะไร
นี่น้ำกินไหมนะครับ
ไงอ่ะ
ฮะ
ไหนอ่ะ
อะไรนะ
ไหนน้ำกินไหม
บอกมา
ขอหน่อยขอหน่อย เปิดให้หน่อย
พี่หนิงนี่เอานี่ย่างให้น้องได้เลยนั่นอันนี้
อ๋อนี่ยังอยู่
เทียบเลยไม่จับสิ
แล้วก็มาเล่นน้ำอีก สุดยอด
ใครอะสุดยอด
เขาบอกเขาเล่นน้ำไปแล้วเขามาเล่นอีกนี่สุดยอด
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลย
สุดยอดปลายเท้าเลย
นั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนสาย เอาไปคลิปที่3กำลังเดินอยู่ พร้อมเดี๋ยวอเล็กไปนู้น10 นาทีเดี๋ยวมา ลืมหูฟัง <laughs> ลืมหูฟังที่คอนโด ไปลุย
ไปไปที่มันลืมบ่อย
เริ่มจาก
ไปเลย
ตรงนี้ก่อน แม่ถ้าไม่ใช้หมวกอ่ะเดี๋ยวให้พ่อนะ ถ้ากลับก่อนนั้น หมวกพ่ออันถ้าเกิดไม่ใช้อ่ะเอามานี้นะแต่เดี๋ยวนะ ของตัวเองไม่เอามา
นี่เขาเอาดินมาทุบไม่เลยเนาะพี่น้องบุกคนเนาะ
มันไม่อะมั้งเหรอเขาเอาดินมาต้มดูมันขึ้นมาอีกอ่ะ
ทุบมาทุบปีวันก่อนเนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อดินต้ม
มันเนียนหมดเลย
มันไปเรื่อยนะคลื่นนี่นะพาไปเลย
ครับ
คลื่นเอาหมด
ธรรมชาติมันเอาลบหมดเลยมันมาเป็นมือ ที่เขาทุ่มบางทีทำลายหมดเลย
ห่วงอนามัย
เดินนั่นพอมาที่ผมเลยว่า
<laughs> โอ้ยหล่นเลย หล่น
เรามันอยู่ที่ดวงนำไปแล้ว
โดนตั้งปี
เพราะว่าเดินก่อนแล้วตัวเราเดินหลังแล้วเดินก่อนแล้วเนาะ
ใช่
มันอยู่ที่ดวงปีผมบอกกันนี่ ตรงนี้ต้องแบบติดตาแกไล่เม็ดเนาะพี่ร้อยตรงนี้ แกจะลงไปสัก10ไอจูเนาะ
มันลึกมากี่ขันคุดมา
ใช่แต่ว่านั่นแหละแต่ว่าพลังงาน
คุดกันตายเลย
หมด
มดได้ลุ่มเดียว
หมด
เราต้องไปริมเล่เอาไม่ลงที่น้ำ
ไม่ลงไปนั้นแล้วพี่ยุบมะ
ฮะ
ยุบไหม
อยู่
วันนี้ว่าห้าเราพูดว่าที่บอกว่าปัดตรง
ใช่
ปัด ก็มอง
<laughs> ไปหาที่มงรังว่าไหม <laughs> เพื่อเจอ นอนจิกวงดู
ใช่ เป็นเลสตักแต่นี่น้องหน้ามามันเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละที่ชาติต้องการ
เป็นเลสก็เนาะ